สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วงของเกม เออไม่ใช่ที่พูดผิดเลย ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงของการแจก Giveaway ครับผม ครั้งที่สี่กันแล้วนะ เออ ก็เรียกได้ว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ซึ่งครั้งนี้ผมจะมาแจกปืนตัวนี้ครับผม พาไปดูเลยฮะ ปืนใหญ่ของไททันครับ ปืนใหม่เจ้า Basilisk ครับผม นะ โอ้ยกดผิดครับ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ตั้งหากนี่ครับผมก็คือปืนอันนี้เลยฮะ Basilisk ครับผม ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะ ออกเสียงไม่ชัดเจนยังไงก็ต้องขออภัยครับ ก็คือเจ้า Basilisk นั่นเองครับ เป็นปืนไททันขนาดใหญ่นะฮะ ที่มีเอฟเฟกต์ในการกัดกร่อนเลือดครับผมก็คือเอฟเฟกต์ความเสียหายต่อเนื่อง เจ็ดสิบหก ต่อวินาทีนั่นเองนะ โอกาสติดเอฟเฟกต์นั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เรียกว่าติดนัดต่อนัดกันเลยทีเดียว เป็นปืนชนิดปืนกระสุนพลังงานนะครับผม เออ เป็นอะไรที่ดีมากๆ ผมเองเนี่ยยังไม่มีใช้เลยนะ นะครับ แต่ก็นำมาแจกให้เพื่อนๆกันก่อนเลยครับผม ใน Giveaway ครับผม ห้า Basilisk นั่นเองฮะ นะครับผม แจก ห้า กระบอกครับผม นะฮะ สำหรับเจ้าปืนอันนี้เขาเป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นกติกาให้ดูครับผมว่าทำมันยังไงเนาะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยชำนาญแล้ว เออ การพิมพ์แฮชแท็กการพิมพ์อะไรถูกต้องแล้ว เดี๋ยวแต่ยังไงเสียผมก็จะขึ้นให้เพื่อนๆดูครับผม ว่าทำกันยังไงนะครับ ย้ำอีกทีนะฮะ Giveaway ครั้งนี้ผมแจก Basilisk ครับผม ห้า กระบอก ห้า ผู้โชคดีครับผม และที่สำคัญผู้โชคดีในรอบแรกของผมนั้นในครั้งแรกสามารถกลับมารับรางวัลได้แล้วในครั้งนี้นะครับผม เออ ใครที่ได้รางวัลรอบแรกแล้วเนี่ยสามารถกลับมาลงชื่อรับของรางวัลในรอบนี้ได้เช่นเดียวกันครับปลดล็อกแล้วนะ โอเค ไปดูกติกากันเลย โอเคครับผม ตอนนี้กติกาของเรานั้นก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นแรกครับ เหมือนเดิมฮะ หนึ่ง กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยครับผม เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนการแจกของดีๆ และคลิปสนุกๆครับผม สอง กดไลค์ นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม ช่วยกันกดไลค์เยอะๆหน่อยนะ คนดูต้องเยอะแยะกดไลค์นิดเดียวเองอะน้อยใจกันเลยทีเดียวครับผม มาถึงสิ่งที่สำคัญครับผม ข้อสามครับ พิมพ์ แฮชแท็ก ดับเบิลยู อาร์ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผม Win ดับเบิลยู ไอ เอ็น Basilisk ครับผม ตัว B ของ Basilisk เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ ให้พิมพ์แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ตามด้วย ไอ ดี slash Android หรือ iOS หรือแพลตฟอร์มของคุณครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย มีสิทธิ์ในการรับของรางวัลกันแล้วนะครับผม ซึ่งของรางวัลนั้น จะแจกให้เพื่อนๆแน่นอนครับผม และผมจะประกาศผลในวันที่ เก้า ครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ถือว่าเป็นของดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปืนใหญ่ของเจ้าไททันกันเลยทีเดียว ผมเองเนี่ยก็ยังไม่มี และอีกอย่างหนึ่งครับผม เดี๋ยวตัวอย่างเนี้ยผมจะขึ้นให้ยาวๆจนสุดคลิปกันเลยทีเดียว เหตุผลครับ มีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้รับของรางวัลก็คือ ข้อแรกเพื่อนๆเนี่ยเคยได้รับของรางวัลของผมมาก่อนแล้วสองครั้งนะครับผม ก็จะไม่ได้รับรางวัลนี้นะ ส่วนคนที่เคยได้รับรางวัลนี้ครั้งแรกของผมเนี่ยก็สามารถลงชื่อเพื่อรับรางวัลครั้งนี้ได้นะครับผม ข้อสอง เพื่อนๆเนี่ยเคยได้รางวัลจาก ช่องอื่นมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลของผมนะฮะ นี่ครับ มีเหตุผลดังนี้นะ แล้วก็ข้อสามครับ เหตุผลที่เพื่อนๆไม่ได้รับรางวัลก็คือเพื่อนๆพิมพ์ ไอ ดี มาผิด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้การคัดลอกนะ และเอามาวางตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพื่อความชัวร์ในการ ไม่ให้ผิดพลาดทางด้าน ไอ ดี ของเพื่อนๆนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอย่าไปเดาครับ เลขศูนย์เลข โอ หรือว่าตัว โอ หรือว่าเลขศูนย์อะไรพวกนี้พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ให้ใช้วิธีคัดลอกเอาเลยนะ คัดลอกมาแล้วมาวางครับ ตรง คอมเมนต์ด้านล่างนะ แล้วก็พิมพ์ ไอ ดี พิมพ์แพลตฟอร์มของคุณเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับผม ก็จะ มีสิทธิ์ได้รับรางวัลแน่นอนฮะ อย่าลืมนะครับผม ประกาศผลวันที่เก้าครับนะ ช่วงประมาณเย็นๆนะ เหมือนเดิมครับ ผมก็จะประกาศผลก่อน นะครับ แล้ววันต่อมาผมก็จะส่ง ไอ ดี เนี่ยให้กับทาง จี เอ็ม เพื่อทำการส่งของรางวัลให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งฮะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีครับผม สำหรับการแจกรางวัลครั้งที่สี่ของผมนะฮะ เป็น Giveaway ครับผม เจ้า Basilisk ครับ ห้ารางวัลฮะ ใครที่ยังไม่มีหรือใครที่อยากได้หรืออะไรก็แล้วแต่ สามารถร่วมสนุกได้เลยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับ ประมาณนี้ฮะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ